ดีไหมครับด้านหลัง แล้วเสียงล่ะเสียงมันจะดังขนาดไหนขอแป๊บหนึงแป๊บหนึงแป๊บหนึงใจเย็นๆใจเย็นๆขอแบ่งขอแบ่ง ขอแบ่งตรงนี้เป็นตรงกลางฝั่งซ้ายตัว ส่งเสียงมาส่งเสียงมา สวัสดีครับเชิญเลยครับกรี๊ดมาเถอะ
สวัสดีครับ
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 สวัสดีครับ เดี๋ยวเชิญตรงกลางได้ไหมฮะ center ฮะ center ครับ ครับ วันนี้มีล่ามเป็นคุณนิวมาด้วยนะครับ มาครับ เชิญนั่งก่อนแล้วกันครับ
Sit down.
ครับ sit down ฮะ
สวัสดีครับมาร์คครับ
เดี๋ยวให้มาร์คทักทายแฟนๆทุกๆคนอย่างเป็นทางการเลยฮะตอนนี้
Uh, hello. <laughs> um, 네, สวัสดีครับมาร์คครับ
เมื่อกี้ที่ซ้อมไว้กรี๊ดดังมากกว่านี้นะจำได้นะ เบาไม่ได้นะฮะหนึ่งสองสาม
A lot of people today.
อ่า
A lot of people today.
พี่มาร์คบอกว่าคนเยอะมากเลยครับวันนี้
อ่า
อื ม
คนเยอะมากจริง ๆ ครับพันหกร้อยคนที่อยู่ในนี้
Oh, concert.
ครับ เป็นลูกค้าคนสำคัญของ ICONSIAM และเป็นผู้โชคดีด้วยที่ได้มาพบคุณ
Uh, congratulations.
แสดงความยินดีด้วย
ยินดีด้วยครับปรบมือให้กับตัวเองฮะ มาร์คอันนี้นุ้ยถามตรงๆเลยนะฮะ คุณเอ่อมาได้มางานใหญ่ของ ICONSIAM ตลอดเลยนะฮะ ตั้งแต่ countdown ในรอบที่แล้ว จนครั้งนี้ก็กลับมา countdown อีก ครบรอบ 5 ปี ICONSIAM ก็มาอีก อย่าบอกนะฮะว่าคุณคือประธานบริษัท
So, are you actually the president of Icon Siam?
No.
อย่าปกปิดนะฮะ เปิดเผยออกมาเถอะฮะ
You have to reveal the truth.
No, it's the truth. I think it's just um, I feel really honored that they keep inviting me here.
อือฮึ
And um, yeah, I mean, it's the second time I'm here for a countdown.
อืม
So um, I want to thank ICONSIAM for inviting me again.
ครับผมพี่มาร์คก็ขอบคุณ ICONSIAM มากๆนะครับที่ให้เกียรติทุกเป็นเกียรติทุกครั้งที่มาที่นี่ แล้วก็เป็นการ countdown ครั้งที่สองแล้วครับพี่หนุ่ย
ใช่ฮะ และเชื่อมั่นเหลือเกินว่า คุณจะได้มา countdown ในทุกๆปี เอ่อส่วนใหญ่แล้วผู้บริหารจะนั่งอยู่แถวหน้าฮะ ครับบอกได้เลยบอกพูดไปเลยครับว่ามาร์คจะมา countdown ICONSIAM ทุกปี
I will be here every year if they ask me to.
อ๋อพี่มาร์คบอกว่าจะมาทุกปีนะครับ ถ้าเกิดว่าอยากให้มา
ครับอยากให้มาไหมฮะ อยากให้มาอยู่แล้ว จริง ๆ แล้วแฟนๆอยากให้มาทุกวัน อัปเดตหน่อยดีกว่าช่วงนี้ทำอะไรอยู่บ้าง มีอะไรให้แฟนๆได้ติดตามบ้างฮะมาร์ค
Um, I mean, right now I'm currently on tour, uh, Asia tour, and uh,
เอเชียทัวร์อยู่ครับตอนนี้
yeah, I I had my show two days ago in Ch- in China, and then uh, tomorrow I have another show in China, so I have to fly back after countdown.
อ่า
อ๋อก็คือไปจากมาจากเมืองจีนแล้วก็มาที่เมืองไทยของเราเดี๋ยวมีทัวร์ไปที่จีนต่ออีกนะครับผม
ครับ
Yeah, and then we have a show here in Thailand next month.
อ่าแล้วก็เดือนหน้านะ which is tomorrow right next month
Yeah, tomorrow. Yeah.
ก็เอ่อเดือนหน้าก็จะมีโชว์ที่เมืองไทยด้วยครับพี่หนุ่ย
มีบัตรกันแล้วหรือยัง ใครมีบัตรแล้วโชว์ให้เขาดูหน่อยว่าเราพร้อมแล้วสำหรับเดือนหน้า Asia tour ของเขาที่ยกมืออยู่คือพร้อมแล้วที่จะไปชมคอนเสิร์ตของคุณฮะในเดือนหน้า ยกไว้ยกไว้เร็วยกไว้โชว์เขาหน่อยเร็ว เออแฟนๆตั้งตารอเหมือนที่นุ้ยบอกไปว่า มาเมื่อไหร่เมื่อนั้นแฟนๆพร้อมเสมอ
ขอบคุณครับ
ครับ แต่ที่แน่ๆบอกเลยว่าค่ำคืนนี้มีความพิเศษรออยู่นะฮะกับงาน countdown ของเราที่ ICONSIAM เตรียมความพิเศษอะไรมาฝากแฟนๆบ้างฮะมาคะ
Um, I mean, I'm just gonna perform a few songs, and then everybody knows that we're here with Bam Bam and Yoon So, yeah, uh, I hope they can look forward to their stages as well, and we have a little surprise for them at, at the end.
โอ้ก็บอกว่าเอ่อก็มีเพลงมาร้องให้ฟังสองสามเพลงนะครับอย่างที่ทราบกันก็คือมีสมาชิกของ GOT7 นะครับแบมแบมแล้วก็ยุกยอมมาด้วยมีเซอร์ไพรส์ให้แน่นอนนะครับค่ำคืนนี้
โอ้เซอร์ไพรส์แน่นอน ก็ต้องบอกว่าเป็น stage ที่ทุกคนรอคอยจริง ๆสำหรับการมาพบกันของ member ของ GOT7 แฟนๆ อยากเห็นพวกคุณมาอยู่รวมกันมาก ๆ เลย และมันดีมาก ๆ เลยที่จะได้เกิดคอนเสิร์ตในค่ำคืนนี้ ทั้งแบมแบมมาร์คแล้วก็ยุกยอม ใช่ไหมฮะทุกคน แฟนๆ รอคอยฮะ
Okay, I'll see you guys later.
แล้วเจอกันนะครับ
แล้วเจอกันนะฮะ เอาล่ะ เมื่อวานนี้มีกิจกรรมหนึ่งที่เกิดขึ้นที่งาน fan meet ของแบมแบมมา มันกลายเป็นไวรัลไปหมดเลย เพราะมีแฟนคลับคนหนึ่งผู้โชคดี เขาฝากข้อความ อยู่ที่นี่หรือเปล่า ไม่รู้แฟนคลับคนนั้นน่ะ เออเขาฝากข้อความให้แบมแบมกับมาร์คว่าให้รักกันนานๆนะอ่ะพูดสิพูดสิอ่ะอ่ะเดี๋ยวนับหนึ่งสองสามนะเขาฝากข้อความว่าหนึ่งสองสาม
This is the message for you and Bam Bam saying, hope you guys love each other forever.
Oh, forever.
เขาบอกว่ารักกันนานๆนะแฟนๆก็บอกว่าอืมคงอวยพรให้ทั้งคู่แหละ มีอะไรจะบอกกับแฟนคลับคนนั้นบ้างที่อวยพรให้คุณรักกันนาน
พี่มาร์คบอกว่า อยากอ๋อ
ขอให้รักกันนานๆนะคะ
ก็คืออยากบอกเหมือนเดิมครับพี่นุ้ย
ๆฮะ
ก็คือเขาบอกอะไรมาเนี่ยก็คือขอบอกคำเดิมกลับไป
บอกคำเดิมกลับไปเลย
อ่าใช่
รักกันนานๆ
รักกันนานๆนะคะ
เอางี้ดีกว่า ใช้คำนี้ดีกว่า ถ้ามาร์คจะพูด ให้มาร์คพูดว่า รักมาร์คนานๆ
รักมันรักมากนานๆรักมากนานๆนะครับ
รักมาร์คนานๆนะครับ นะ ใช่ฮะ one more ได้ไหมฮะอีกสักครั้งหนึ่งทุกคนตั้งกล้องตั้งกล้องหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา
Wow.
one two three
Not มากนะโอ้
รักมาร์คนานๆนะครับ
รักโอเค รักมากนานๆนะครับ รักมากนะครับ
ได้ยัง
It means like
ยังไม่ได้เนาะ
love me forever.
It's so hard.
ยากมากครับพี่นุ้ย
แต่คุณทำได้แน่นอน you can do it นะ
But you can do it.
เอออ่ะ อีกทีหนึ่ง one more ได้ไหมขอแบบชัดๆ อีกหนึ่งที รักมารัก
รักมากนานๆนะครับ
ได้ยัง ถ้าได้ก็ปรบมือมา ตอนนี้แฟนๆชาวไทยของคุณที่รู้จัก มาแล้วมาว้าว
Yes. Oh.
พอเรียกพี่ เรียกพี่จ๋ามาเลย
Oh.
เออ
When they call you พี่จ๋า the mic started to work.
พอเรียกพี่จ๋ากลับมาเลยฮะไม่ You understand
Really?
จริงหรือเปล่า
อ่าเหมือนแบบนี้บรรยากาศแบบนี้ ทุกคนเรียกพี่มาร์คปัจจุบันนี้เรียกว่าพี่จ๋า แล้วพอเรียกพี่จ๋าไม่กลับมาติดเลย รู้สึกยังไงบ้างที่แฟนๆเรียกคุณว่าพี่จ๋าในตอนนี้ฮะคุณมาร์ค
จ้าจ้า
เราอยากเรียกแฟนๆคืนบ้างไหม ในเมื่อเขาเรียกเราพี่จ๋า เออถ้าสมมติว่าถ้าจะให้เรียกแฟนๆคืนน่ะแฟนๆอยากได้เป็นน้องจ๋าหรือหนูจ๋า
น้องจ๋าน้องจ๋า
เอาอย่างนี้เรียกสลับกันได้ไหมฮะเดี๋ยวแฟนๆเรียกพี่จ๋าเดี๋ยวคุณตอบจ๋าจ้าคุณเรียกเขาว่าน้องจ๋าเดี๋ยวแฟนๆพูดว่าจ๋าจ้าพร้อมกันได้ไหมฮะ
เอาก่อน
อ๋อล่ามงงฮะล่ามงง
ยังไงก่อนนะครับพี่นนท์ ให้ใครเรียกก่อนนะครับ
เดี๋ยวให้แฟนๆเรียกพี่จ๋า
อ่า The fans will call พี่จ๋า and you say จ๋าจ๋าอ่า and then
แล้วมาก็เรียกแฟนๆกลับว่าน้องจ๋า
you call them น้องจ๋า and then they will say จ๋าจ๋า in return
ทุกคน พูดว่าจ๋าจ้า
Okay.
นะโอเค
ah got it
พร้อมไหมฮะ
Are you ready
Ready.
แฟนๆพร้อมไหมครับ นับหนึ่งสองสามนะ โอเคนะ ทั้งหอเลยนะหนึ่งสองสาม
จ้าจ้าน้องจ๋า
เย้ ชอบไหมชอบไหมเวลาแฟนๆเรียกพี่จ๋า
Is
Do you love it?
is น้องจ๋า the same thing?
Uh,
It's just girl.
น้องจ๋า is like for for people younger uh, and, and girls as well.
Oh, น้อง จ๋า น้องจ๋า
Yes.
เพราะว่าคุณเป็นพี่แล้ว
Because you are already
คุณก็ต้องเรียกเขาว่าน้อง
uh, พี่ they address you like older already พี่ so you address them to be younger.
Oh, okay.
ค่ะ
So do you like it to be called พี่จ๋าน้องจ๋า
ครับ
like this?
Yes. Okay.
ชอบนะเออครับผม
ฮะ ฮะ เอาละทุกคนชอบไหมโอเคไหม โอเค ช่วงนี้เป็นก็คือวันนี้แหละจะข้ามปีอยู่แล้วนะฮะอยากให้มาร์คแบบได้อวยพรปีใหม่กับแฟนๆหน่อยได้ไหมฮะและสื่อมวลชนที่มาในวันนี้ด้วย
Um, I want to wish everybody Happy New Year's. Um, we have a few more hours, but um, thank you guys for coming here today. I want to thank the fans and all the media and all the important VIPs and all the executives. Thank you guys for inviting me again. And uh, wish you guys a happy 2024 and may all your wishes come true. Thank you.
อืมครับผมอ่าพี่มาร์คก็บอกว่าขอให้เป็นปีที่ดีสำหรับทุกคนนะครับ เรามีเวลาเหลือกันไม่กี่ชั่วโมงก็จะข้ามปีใหม่แล้ว ขอบคุณทุกภาคส่วนเลยนะครับ ทั้งแฟนๆนะครับ สื่อมวลชน ผู้บริหาร ICONSIAM นะครับ ทุกคนที่ให้โอกาสพี่มาร์คได้มาที่นี่ก็ขอให้ทุกคนเนี่ยมีปี 2024 ที่มีความสุข แล้วก็ขอให้ทุกคนสมหวังทุกประการครับ
ปรบมือให้อีกสักครั้งได้ไหมฮะ ลองอวยพรเป็นภาษาไทยดูไหม
Do you want to wish them in Thai?
Okay, teach me.
อ่า
ขอให้น้องจ๋าปังปัง
ขอให้น้องจ๋าปังปัง
ว้าว ดีมาก รักมาร์คนานๆนะจ๊ะ
รักมากนานๆนะจ๊ะ
อ่าปรบมือซะทุกคน เอาล่ะ สุดท้ายจริง ๆ แล้วฮะมาร์คครับ ก่อนที่จะไปพบกับ stage ของคุณในค่ำคืนนี้ ฝากอะไรกับแฟน ๆ และสื่อมวลชนซะหน่อยฮะ
Okay. Uh, yeah. So uh, I hope you guys look forward to all the stages later, and uh, hope you guys look forward to my performance, and look forward to Bam Bam and Yugyeom's performance as well.
อ่าก็ขอให้ทุกคนแบบมีความสุขกับการเอ่อแสดงในค่ำคืนนี้นะครับ ทั้งของพี่มาร์คเอง แล้วก็ของแบมแบมแล้วก็ยุกยอมด้วยครับผม
Also the fireworks.
แล้วก็รอดูพลุกันด้วยนะครับผม
ครับครับครับ แล้วก็บอกเลยว่าค่ำคืนนี้น่าจะได้สนุกสนานกันจริง ๆ แล้วก็เป็น stage ที่ทุกคนรอคอยจริง ๆ และแน่นอนว่าทุกคนฮะเขาจะมา ICONSIAM ทุกปีฮะ และส่งเสียงดังๆให้กับมาร์คต้วนครับลำดับต่อไปลำดับต่อไปในฐานะที่แฟนๆมากันเยอะมากๆเลยนะครับ เรามี mini stage ของเราตรงนี้เดี๋ยวให้มาร์คลงไปทักทายแฟนๆที่ mini stage แล้วก็ถ่ายรูปกับแฟนๆครับ เชิญเลยฮะ